ก่อนเนาะ
อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตงานน้องฝึกงานกันนะครับ
ครับก็ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เพิ่งปริ้นออกมาได้เป็นแค่ มือนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้ง servo เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จากการทดลองนะครับตัว servo เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใช้ protoboard เสียบเนี่ยมันจะเกิดอาการ spark ขึ้น เพราะว่า protoboard เนี่ยเกิดอาการหลวมนะครับ ก็ทำให้ servo เนี่ยเกิดอาการที่ เปลี่ยนองศา ไปในองศาที่เราไม่ต้องการในระหว่างทดลองได้ครับ ก็เลยทำเป็น on board ขึ้นมานะครับ on board นี้ก็จะมีภาครับไฟเพิ่มขึ้นมารับไฟจาก
อื ม
switching 12 โวลต์ แล้วก็เข้ามาที่ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ผ่านตัว regulate จะมีตัว regulate 5.5 โวลต์ เอ้ย แปลงเป็น 5 โวลต์นะครับ
อ๋อจากไฟ 12 โวลต์แปลงผ่าน
ครับผม
DC to DC ให้กลายเป็น 5 โวลต์
ใช่ครับ มาเลี้ยงตัว servo
แล้วก็ผ่าน regulate ตัวสีดำๆให้ 3 โวลต์เพื่อเลี้ยง
ตัวนี้ครับ
controller
ถูกต้องครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้ มันขยับได้ยังครับน้องกัส
ขยับได้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วขอดูผลงานหน่อย
ประมาณนี้ครับ ขั้นต่อไปก็จะเป็นการเอาไป mapping กับ ตัวที่เอาไว้ใช้จับคลื่นกล้ามเนื้อ ที่จะใช้เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ต่อไปครับ
โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ